สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
วันนี้กลับมาพบกับ Eagle TV นะคะ ทุกๆ เป็นประจำทุกๆ วันจันทร์พุธศุกร์นะคะ ช่วงเวลาก็เย็นๆ ติดตามชมทางช่อง Facebook ของทางเขาเรียกว่า YouTube ของทางสโมสรค่ะ
ใช่เข้าไปดูในเว็บบอร์ดใน Facebook ของสโมสรอะไรได้หมดนะวันนี้เนี่ยเรามากัน3คนนะแสดงว่าแฟนคลับก็ติดตามลุงโรจน์อยู่นะ
รู้อยู่แล้วแหละ รู้อยู่แล้วว่าเห็นหน้าก็รู้แล้วว่าใคร
ครับ
นะคะพี่
ครับ
ก็เริ่มกันเลย เรามาเริ่มกันเลย เรามาคุยกับพี่รุ่งโรจน์กันเลยนะคะว่า
ครับ
เมื่อเกมวันเสาร์ที่ผ่านมา
อืม
พี่ต้นถามได้เลยพี่ต้นอยากถามอะไร
คำถามแรกเลยนะคำถามแรกเลยที่เชื่อว่าแฟนคลับอยากทราบมากเลยว่ารู้สึกยังไงครับหลังจากที่ยิงประตูลูกนั้นเข้าไปแล้ว เห็นกระโดดตัวลอยเลยนะ
<laughs> ก็ดีใจครับก็เป็นประตูแรกด้วยที่ตั้งแต่ย้ายมา Air Force นะครับ
ครับ
ครับก็รู้สึก ก็ภูมิใจครับที่สามารถทำประตูให้ Air Force ได้ครับครับผม
ครับคือในส่วนตัวแล้วเนี่ยผมเคยเห็นลุงโรจน์กระโดดดีใจขนาดนั้นมานานมากนะฮะรู้สึกแบบรู้สึกดี
แสดงว่านานแล้ว
นานแล้วนานมากแล้วคือตำแหน่งคือเป็นตำแหน่งกองหลังไงโอกาสที่จะ
นานแล้ว
ใช่ครับผม
ขึ้นมาทำประตูเนี่ยค่อนข้างน้อยแล้วพอขึ้นมาแล้วเนี่ยได้ทำได้แล้วไม่ใช่จากลูกหัวนะอดีตเนี่ยจะใช้ลูกหัวจะเป็นส่วนใหญ่
อืม
ใช่ครับ
ในการทำประตูแต่นี่ใช้เท้าโวเล่เท้าโวเล่อย่างสวยงามมากแล้วเป็นเห็นกระโดดดีใจแบบต่อหน้าแฟนคลับเนี่ยวันนั้นผมเองรู้สึกผมรู้สึกขนลุกดีใจแท
ดีใจมากแหมพี่เขาคงดีใจมากเนาะ
นน้องเขาด้วยเลย
ครับ
นะฮะแล้วก็ อันนี้แหละเป็นหนึ่งในยูนิฟอร์มที่เคยใส่เล่นฟุตบอลอาชีพมานะครับแล้วก็คิดว่าจะเป็น ค้าแข้งสโมสร Air Force United เนี่ย เป็นที่สุดท้ายหรือจะแขวนสตั๊ดที่นี่เลยไหมคิดว่าอย่างนั้นไหม
ก็ ใจจริงก็ตั้งใจครับเพราะก็อยากไม่อยากย้ายไปไหนแล้วครับ
ครับ
เพราะก็สโมสรนี้ก็ ยิ่งใหญ่ก็มานานครับก็
นะก็คงจะมาช่วยกันสร้างให้กลับไปยืนเล่นในไทยพรีเมียร์ลีกให้เร็ววันขึ้น
ใช่ ใช่ ใช่ครับ
นะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเหมือนกับถ้าเกิดเป็นพูดถึงนักฟุตบอลแล้วก็เป็นช่วงสุดท้ายในการค้าแข้ง
ขาแข้ง
ครับผม
นะช่วงไม่ใช่สุดท้ายในการค้าของชีวิตนักเตะเนาะ
อ่า
ใช่
อ่าค่ะ
ลักษณะนั้นเพราะ
ครับ
อนาคตมันก็ยังเป็นไปอย่างทางอื่นได้ใช่ไหมพี่ต้น
ว่าอายุ แต่ก็ไม่แน่นะถ้าเกิดกลับมาอยู่ที่ Air Force แล้วอาจารย์อาหาร บิวจนร่างกายดีอาจจะถึงเทิดศักดิ์ใจมั่นก็ได้ใครจะไปรู้นะและยิ่งช่วงนี้ด้วยนะคนชื่อรุ่งโรจน์กำลังดังเนี่ยนะ
อือฮึ เออก็ไม่แน่เนาะใช่ไหม ใช่พี่
ใช่ไหม
เมื่อวานเลยเมื่อวานใช่ไหมเมื่อวาน
เมื่อวานถ้าเหรียญทองเลยนะ
ใช่
นี่รุ่งโรจน์นี้ยิงประตูก่อน
อ่า
นะครับ
แล้วพี่เขาต้องพี่เขาชื่อพี่ลุงโลดไทยนิยมค่ะพี่
น่ะคนนั้นนะโหตอน
นะ นักกีฬาพาราลิมปิกเกมพาราลิมปิกเกมก็ต้องขอแสดงความยินดีกับพี่เขาด้วย
ครับใช
ครับ
นะ
่
นะ คือและอีกอันหนึ่งนะมีแฟนคลับของเราหลายๆคนเนี่ยนะในอดีตเนี่ยไม่ใช่ในอดีตในการแข่งขันเนี่ยเราจะอยู่ฝั่งตรงข้ามกันตลอดแหละ
หมายถึงว่ากับแฟนคลับกับพี่รุ่งโรจน์
กับพี่ลุงโลดเขานี่แหละนะฮะช่วงก่อนที่จะเข้ามาร่วมทีมที่เนี่ยนะ
อ๋อ
รู้สึกเกรงๆไหมการที่เข้ามา ใส่ยูนิฟอร์ม Air Force แล้วมาเจอแฟนคลับที่เคยเป็นไม้เหมือนไม่
ก็
ตอนครั้งแรกที่เขาเล่น
เมากับเราเนี่ย
วันแรกครับวันแรกที่เข้ามา
วันแรกเก่งไหม
อ่ะ
ก็โอ้โห ก็คิดอยู่
คิดอยู่
ว่าจะ ว่าจะยังไงจะ
ทำตัวยังไงดีเนาะเจอหน้าเขาแล้วกันยังไง
ใช่ใช่ครับ ใช่
ก็จะเราจะโดนว่าอีกไหมอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
ไม่แล้วนะอย่างนะวันนี้ที่พี่เข้ามาสัมผัสแล้วอ่ะพี่ก็เริ่มเข้ามาตั้งแต่เลขสองตอนนี้เล่นมาก็หลายแมตช์แล้วอะค่ะพี่
ครับผม
ก็จะเจอแฟนคลับก็เนี่ยได้ยินเสียงแฟนคลับแซวบ้างอะไรเงี้ยพี่รู้สึกยังไงบ้างอะ
อืม ก็รู้สึกแบบดีใจครับก็เขาให้การตอบรับที่ดีถึงว่าจะ
อืม
แต่ก่อนอยู่อาจจะอยู่คนละทีมเขาจะด่าบ้างอะไรบ้างก็เข้าใจครับเพราะว่า
อืม
เขาก็เชียร์ทีมแอร์ฟอร์ส
พี่รู้ไหมว่าชื่อพี่นี่ดังในแฟนคลับเรามากเลยอะ
เนี่ยตอนนี้ก็ดังนะตอนนี้ก็ดังคือดังมาดังอยู่ในใจเขานะตอนนี้
ดังไม่ คือเมื่อก่อนเนี่ยก็จะเป็นดังอีกลักษณะหนึ่งณวันนี้ก็ต้องบอกว่าโหมาอีกแบบหนึ่งเลยอะ
อืม เปลี่ยนเป็นคนละเรื่องเลยนะ
ใช่
ใช่ใช่
รู้สึกตอนนี้มีแฟนคลับเรียกชื่ออยู่ตลอดทุกแมตช์ที่แข่งขันเลย
ใช่ใช่พี่มีคนพูดถึงพี่เขาอยู่ตลอดเวลาแน่ๆเลย
เดี๋ยวถามเรื่องหน่อยทีมไปอยู่ทีมอื่นเนี่ยมีใครมาเรียกชื่อเราแบบนี้หลังจบเกมบ้างไหมหรือระหว่างเกมอะไรมีไหม
ครับ ก็
ไปถึงทีมอื่นเนี่ย ตอนที่เราไปอยู่เล่นเล่นให้กับทีมอื่นแล้วมีแฟนคลับเรียกแบบนี้ไหม
ก็มีบ้างครับ
มีบ้างใช่ไหมแต่
ครับตอนสมัยอยู่ที่นี่ครับบีจีครับก็มี
บีจีมี
อ๋อ
ครับเพราะแล้วก็สมัยเขามาจากกรุงไทยครับแฟนคลับใช่
มาจากกรุงไทยใช่เอาแฟนคลับตามมาอืม
ครับครับผม แล้วก็ไม่มีแล้วก็มีที่เนี่ยครับมีแอร์ฟอร์สเนี่ยนะครับใช่
ใช่ไหม นะฮะเนี่ยแล้วก็จะเรียกชื่อเราดังขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆนะด้วยผลงาน
ใช่ครับผม
นะแล้วก็อาทิตย์ที่แล้วก็ได้นักเตะยอดเยี่ยมประจำสัปดาห์
อ๋อ
ใช่ที่เรายังพูดถึงกันไปเมื่อวันก่อน
อีก น่าใช่ฮะ
แล้วก็อีกอย่างหนึ่งเลยพี่แอบเห็นมาทั้งครอบครัวเลยอ่ะ
อืม
น่า
มามีคุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะแล้วก็
ครับใช่ ใช่ครับ
ภรรยา
มีแฟนพี่แล้วก็
ครับมี
มีลู
มีตัวเล็ก
ลูกชาย
กชายน้อง
ครับ
ๆลูกชายชื่ออะไรอะคะ
ทีม
ใช่
พี่
อืม
ชื่อธีรศักดิ์ครับ
ธีร
อืม
สว่างศรี
ศักดิ์
ชื่อเล่นชื่อน้องทีม
ชื่อน้องทีม
น้องทีม
ครับผม
อืม
อ๋อ คิดว่าไงว่าอนาคตเราอยากจะให้เขาเจริญรอยตามเรามากน้อยแค่ไหน
ก็ตั้งใจนะครับว่าจะ
อืม
ให้เล่นฟุตบอลนะครับครับผมก็ ตอนนี้ก็สอนเขาทุกวันครับตอนเช้าอะไรเนี่ย
เออ
ครับ
ต้องปลูกฝังอะไรตั้งแต่เด็กอะครับครับผม
ก็คือ เออดีนะวันหลังอย่าลืมส่งมาเรียน Academy Air Force Eagle Academy Eagle Academy
ได้ ได้
เออ
ครับ
ครับ
เดี๋ยวพี่เห็นพี่ต้นคุยกันแอบคุยกันว่าพรุ่งนี้ไม่แน่ จะทำชวนพี่ไปทำอะไร
อ๋อพอดี แมตช์วันเสาร์ที่ผ่านมานะได้
ค่ะ
มีโอกาสได้รับใบเหลืองใบที่สี่นะ
อืม
สี่ใบแล้วพี่เล่นกี่เกม
แมตช์ สี่ใบแล้วก็พักข้างหนึ่งใบ
พี่เล่นกี่เกม
โอ้เล่นมาตั้งแต่เลขสองนี่ห้าหกเกมนะห้าเกมแล้วนะ
กี่เกม ห้า
อุ้ยแสดงว่าไม่ได้ใบเหลืองมา
ห้า
ห้าเกม
เกมนึง
ไม่หรอกไม่จะมีเกมหนึ่งได้สองใบเหลืองง่ายเกมแรกไง
ใช่ใช่
อ๋อ
ซึ่งเป็นเกมที่โอ้โห
อ๋อใช่ใช่
เป็นเกมที่ใบเหลืองที่แบบ ไม่น่าจะเกิดขึ้น
มีพี่คิดบ้างไหมว่าจังหวะไหนที่ มันไม่ใช่อ่ะให้ทำไมอะไรมีไหมตอนได้แล้วเรารู้สึกมีบ้างไหม
ก็ ยังไงก็แมตช์แรกครับตอนเจอปตทนะครับ
อืม
ก็ ไงอ่ะ
ลูกไอ้จังใบแรกปะ
ประตูก็รุ่นน้องเนาะประตูก็รุ่นน้องสมัยอยู่บีใช่ไหม
ใช่ใช่เราอยู่
อดิศักดิ์ด้วงศรีเนี่ย
ใช่ครับ
อืม
เขาก็ยังยกมือขอโทษเราเลย
ใช่
<laughs> เป็นการอุบัติเหตุเฉย
<laughs> แล้วก็ ใช่ก็จังหวะสองก็ไม่น่าเพราะเขาให้ถอยแล้วนะ
ๆเออ
ผมก็ถอยแล้ว
ครับ
ผมก็เอาลูกไปตั้งแล้วผมจะเตรียมเตะไงผมเดินถอยหลังเขาก็มาให้อะไรเงี้ย
ให้เลย
มันทุกอย่างหมดเวลาไปแล้วด้วย
ใช่ เพราะมันก็ใช่ครับเพราะมันหมดเวลา
อืม
หมดเวลาไปแล้วมันก็ไม่มีประโยชน์เนาะบางทีเราอาจจะเป็น
แล้วด้วย ใช่ครับ
อะไรนะเป็นเหยื่อของกรรมการทุกๆคนเลยมั้งนะถ้าเป็นรุ่งโรจน์สว่างศรีนี่เราต้องมี
ยังไง ก็
record แหละต้องให้ไปเหรียญ
ใช่ใช่
ใช่ใช่
มันสักหน่อยนึง
ถ้าไม่ให้จะผิดปกติมั้งหรือเปล่าแบบกรรมการจะแบบว่าถ้าไม่ให้ไปฉันต้องผิดปกติแน่เลยเพราะทุกคนให้แล้วไง
อะไรยังไง นะ ใช่
นะ
อืม
นั่นแหละฮะนั่นแหละ
แต่ไม่อยากให้กรรมการเป็นอย่างนี้นะฝากกรรมการว่าอย่ามาให้พี่เขาบ่อยเลย มันไม่มีอะไรจริงๆ
แล้วรู้ แล้วถามจริงชีวิตนักฟุตบอลที่เราผ่านมาเนี่ยนะเราจะเป็น เหมือนกับ นักเลงในฟุตบอลอะไรเงี้ยฉายาอะไรหลายๆอย่างที่มันเกิดขึ้นมาเนี่ยรู้สึกท้อบ้างไหมครับรู้สึกท้อไหม
ก็ ไม่ท้อครับเพราะมัน
นะมันเป็นลักษณะการเล่นของเราอะนะ
ไม่ใช่ครับเพราะมันก็ผมก็ตามเกมแต่ว่าก็มีแบบ
กองหลังถ้าไปเล่นเบากองหน้าก็ไม่กลัวถูกไหม
อ่าใช่ใช่ครับเพราะมันก็ต้องถึงลูกถึงคนอะไรเงี้ยครับ 50-50อะไรเงี้ยมันก็ต้องเข้ากันบ้างครับ
ต้องมีขู่กันบ้างอะไรกันบ้าง นะ ครับ ผมว่ากองหลังทุกคนน่ะต้องเล่นหนักอย่างนี้แหละ
พี่แล้วพี่บอก50-50พี่กลัวเจ็บบ้างไหม
ใช่
โอ้ถ้าเราเข้าก่อนก็ไม่เจ็บแล้วนะ
ก็
เฮ้ยมันก็ไม่
มันไงอะ
เป็นหนูหนูกลัวพี่เจ็บไหมเข้าไปเจ็บไหม
แล้ว
ไม่ทันเจ็บ
มันก็ไม่เจ็บครับ
จังหวะดีกว่า
อ่าใช่ก็เราต้องดูจังหวะใช่ครับผม
เขามีเทคนิคมีวิธีใช่ไหมโอเค ต้องไปเรียนรู้เดี๋ยวจอยต้องไปหัดเรียนรู้ขอเขาเรียกขอคำแนะนำจากพี่เขาบ้างแล้วว่าทำยังไง ส่วนนี่เลยพี่ต้นอีกเรื่องหนึ่ง
ครับ
เรื่องที่เขาก็เดี๋ยวจะมี อยากแฟนคลับท่านไหนอยากจะสัมผัสเยอะหรือลึกมากกว่านี้ค่ะ
อืม
จะอยากแนะนำให้เขาไปงาน Meet and Greet พี่
อ่า
อืม
วันที่ 7วันศุกร์นี้วันที่7เนาะตั้งแต่
ศุกร์นี้ อืม
อ๋อ
19 นาฬิกาถึง 21 นาฬิกาหรือพูดง่ายๆคือ1ทุ่มถึง3ทุ่มเป็นต้นไปจะเชิญพี่เขากับนักเตะหลายๆ
ครับผม
นักเตะใหม่
คน มีใครมั่งบอกได้ไหม
อ๋อ
นักเตะใหม่ก็โอ้โหมีนะพี่ลุงโลดสว่างศรีนะพี่อนนท์บุญสุโขพี่สมหมายไทยน้อยพี่
ใช่
อะไรอ่ะพีรยุเพ็งเพียร
เอาสุดหล่อได้ไหมเอาสุดหล่อด้วย
ชื่อเล่น แล้วก็มีพี่เพชรนี่วชิระแสงสี
วัชระแสง
ครับ
ลีซอนฮู
สี
ชาลี
ใช่แล้ว
อืม
นะเอามีอีกใครอ่ะมีก๊อฟมงคลนกกาศักดิ์
ก็ ใครอีกคนใครอีกสองคน
แล้วก็มีใครอ่ะ เนี่ยเยอะแยะไปหมดเลยจำไม่ได้นะมีประมาณ 8-9 คน
8-9 คน 8-9 คนนักเตะใหม่ทั้งหมด
นะ ใครอยากจะเจอนักเตะใหม่ทั้งหมดและรวมถึงอาจารย์ทหารด้วยนะก็จะไปพูดคุยกับเราว่า
จ้ะ
ตั้งแต่เข้ามาทำทีมแล้วเนี่ยมีนักเตะใหม่ๆที่อาจารย์เลือกเข้ามาเนี่ยนะทำผลงานกันได้ดีขนาดเนี้ยนะ
อือหือ
มันมีเทคนิคยังไงและในอนาคตต่อไปของนักเตะทั้งหลายแหล่เนี่ยแนวทางของการทำทีม
ค่ะ
Air Force จะไปถึงไหน
คืออยากรู้อะไรถามได้ไหม
ในปีหน้าจะวางยังไง ใช่ได้หมด
คือแฟนคลับสมมุติว่ามีแฟนคลับไปอยากรู้ว่า ปีหน้าจะเป็นยังไงแผนการทำทีมเราเป็นไงถามได้หมดเลยวันนั้น
อืม ถามได้หมดเลยแม้กระทั่งตัว
อืม
นอกเหนือจากถามจากอาจารย์อาหารแล้วนะถามแบบนักเตะทุกคนได้ด้วยนะว่าอยากจะร่วมทีมกับเราต่อไปไหมหรือว่าอะไรไหม
อืม ว่ารู้สึกยังไงอยากจะพูดคุยอะไรอะนะ
มีใช่จุดมุ่งหมายกับทีมแอร์ฟอร์ซยังไงบ้าง
อืมฮึอืมฮึ
ใช่
จะ ช่วยกันพาทีมกลับไปยิ่งใหญ่ในไทยพรีเมียร์ลีกกันอย่างไรอะไรอย่างเงี้ย
อืม อ่า
อ่า
นะครับเราไปแลกเปลี่ยนพูดคุยกันได้
ก็
แล้วหลังจากนั้นนะด้าน
ฝากแฟนคลับไว้
ครับผม
นั้นน่าจะไปกันแล้วก็มีเตะฟุตบอลกับผู้พี่ๆเขาด้วยนะ
จริงเหรอพี่
มีหลังจากที่เราพูดคุยกันแล้ว
แล้วถ้าสมมติจอยอยากเตะอะ
ก็ได้
ไม่ใช่จอยแฟนคลับผู้หญิงเขาบอกว่าอยากเตะบ้างอ่ะคืออยากปะทะนิดหน่อยก็ยังดีได้ไหม
ก็ได้นะก็ได้นะได้ได้ก็ไม่มีปัญหาอะไรก็คือเราก็มิตรก็คือใกล้ชิดกับนักเตะทุกๆคน
อนุญาตนะโอเค แต่ว่า ระวังระวังกันหน่อยเพราะว่าอีกวันหนึ่งเราก็จะ
แต่ผมเชื่อว่านักเตะไม่ใช่นักเตะหรอกแฟนคลับที่เป็นผู้หญิงน่าจะเข้าไปถ่ายรูปมากกว่านะที่ผ่านมานะ
แฟนคลับ เหรอเหรอเหรอ
ใกล้ชิดแบบนัดกันถ่ายรูปมากกว่า
เผื่อแบบนึกว่าอยากสนุกไง นึกว่าอยากสนุกอยากจะเข้ามาเตะอยากจะเข้ามาแบบสัมผัสอย่างใกล้ชิดอะไรอย่างเงี้ย
นะวันที่7
วันนี้เจอที่ MT Arena ต้อง
ครับ
ไป
มีต้องเฉพาะสมาชิกนะ
ถึงงานได้เลย ใครไม่มีบัตรสมาชิกนะคะ
ไม่ได้
สมัครได้ที่ MT Arena เลยเดี๋ยวเราจะไปเปิดบูธรับสมัครสมาชิกที่นั่นเลยค่ะ
ใช่ แล้วก็มีรางวัลใหญ่หนึ่งรางวัลจะเป็นอะไรต้องอย่าลืมไปนะครับวันที่ 7ไม่
บอกหน่อยได้ไหม อยากบอก
ต้องบอกด้วยเหรอ
ไม่บอกก็ได้อยากรู้ก็ตามไป
นะ ต้องตามไปนะครับแล้วพี่ลุงโรจน์เนี่ยอาจจะมี
อืม
ของรางวัลเล็กๆน้อยๆไปให้แฟนคลับบ้างใครจะ
อ่า
เออ
ครับผม
ไม่รู้นะใครจะโชคดีนะครับนะ
แอบแบบว่าอย่างนี้เรียกบีบบังคับกันก่อนว่าไม่เตรียมเลย
<laughs> นะ
ค่ะ
สำหรับแอร์ฟอร์ซพี่ลุงโรจน์เขาเต็มที่อยู่แล้ว
เต็มที่เนาะ
ครับผม
นะเต็มที่อยู่แล้วนะครับ
เอ้พี่ได้ข่าวนี่มาอีกเรื่องหนึ่งเรามาอีกเรื่องหนึ่งอ่ะพี่
อืม
แก้วคงประยูน
อ๋อนักมวยนะ
อืม
อ๋อที่จะมี
รู้รู้
rematch ใช่ไหม
เออรู้มั้งไหม
พี่ พี่เชื่อนะพี่เชื่ออย่างหนึ่งว่าไอ้เศรษฐีคนนั้นน่ะ
ค่ะพี่
คงจะคันเหมือนกันแหละ ไม่อยากให้ใครมาด่าคนประเทศเขาอะนะ
เนาะ คนเขาประเทศเขาใช่ไหมพี่
อ่า
เขาก็เลยจัดซะเลยนะดีกว่าไหมนะเพราะว่าไม่รู้ได้ดูไหมลุงโรจน์ได้ดูไหมมวยนะ
ดูผมดูครับผมดู
ดูวันนั้นใช่ไหม
น่าเสียดายมากนะน่าเสียดาย
ครับ
เสียดายเหรียญทองน่าจะเป็นของเรา
มาก
ใช่
ใช่ใช่นะครับเพราะว่าดูแล้วเนี่ยแต่ผมเชื่อว่าดีนะ ดีนะกับ
อืม
rematch อันนี้ผมเชื่อว่าจะได้กระจ่างกันไปเลยแหละอาจจะ
ใช่
หรือเศรษฐีอาจจะนั้นอาจจะคิดหลายๆอย่างก็ได้เพื่อค้ากำไรก็ได้เราก็ไม่รู้
เออเออเนาะมันอาจจะมีอะไรอยู่เบื้องหลังหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
นะ ใช่เพราะว่า นักชกจริงคนนั้นเขาก็รู้สึกจะหมดอายุแล้วแหละ
หมดอายุหมายถึง
คือจะเลิกชกแล้วไง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ใช่
<laughs> จะเป็นนักมวยหมดอายุ
แหมพี่ก็พูดจะตกใจหมดอายุ
นักมวยหมดอายุแล้วนะก็คงอาจจะเป็นแมตช์สุดท้ายในชีวิตการ
อืม
ชกมวยก็ได้อาจจะไปขอร้องให้เขาจัดเพื่อ
ค่ะ
rematch หาเงินก้อนสุดท้ายหรือเปล่าไม่รู้มันคิดได้หลายอย่าง
เออใช่ใช่
นะครับนะน่าเสียดายน่าเสียดายของไทยแต่เราก็มีรุ่งโรจน์อีกคนหนึ่งได้เหรียญทอง
ใช่ใช่ ไม่เป็นไร
อืม
นะ
ไปแล้วไม่เป็นไร
ใช่ครับผม
<laughs> มีเรื่องดีๆแล้วก็ จะว่าที่เราคุยกันมามีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
ครับ
วันนี้ก็ รบกวนพี่เขามาเยอะแล้วไปเนี่ยโทรปลุกกันมาแต่เช้าเลยอ่ะ
ใช่ ใช่เดี๋ยวเย็นนี้ก็ต้องมีซ้อมด้วยนะ
ใช่วันนี้มี
ครับผม
ยังมาซ้อม
ลงทีมด้วยนะ
นะถึงแม้จะไม่ได้เล่นแมตช์หน้าแต่ก็ยัง maintain ซ้อมให้ร่างกายตัวเองแข็งแรงอยู่ตลอดเวลาพร้อมที่จะเล่น
จ้ะ ใช่
ใช่
อยู่ตลอดเวลา
ครับ
งั้นสุดท้ายแล้วอะค่ะพี่อยากฝากอะไรถึงแฟนคลับบ้างไหม
อืม
ก็อยากแบบ อยากให้แบบ ตอนแข่งเลยครับก็อยากให้แฟนคลับก็ไปเชียร์เยอะให้กำลังใจกับนักบอลแอร์ฟอร์ซครับเพื่อจะได้ทำผลงานให้ดีครับ
ค่ะ
อืม
เพื่อ เป็นเกียรติประวัติของสโมสรเองด้วยครับ
อืม
ครับ
อือหือ
ครับผม
จ้ะ
นะเอา
พี่ต้นไม่มีแล้วล่ะเพราะว่าเราเกินเวลาเยอะแล้วยังไงขอบคุณสปอนเซอร์ที่วิ่งอยู่ตามนี้ด้วยนะคะ
จ้ะ อืม ครับ
สุดท้ายแล้วก็ไม่มีอะไรแล้วก็เจอกันวันพุธหน้า
ใช่
นะคะโอเคงั้นลาไปก่อนค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ